โพดโพโม่บ่อือ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีมาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวก พู้นๆสิซูมเจ้าเบิ่งใกล้ๆ สิซูมเด้อสิซูม ตอนแรกว่าสิบ่เก็บแล้วจ้ะ อยากให้เพิ่นใหญ่กว่านี้อยากให้เพิ่นบานกว่านี้นะ แต่ว่าที่นี่มันมีศัตรูเห็ดพี่น้องเอ้ยปลูกเห็ดก็บ่ได้อันดีๆแล้วจ้ะ ศัตรูเห็ดคืออิหยังล่ะวะติ ตาเหลือกเมาๆอยู่ทางข้างนี่ นี่คือศัตรูเห็ดของข้อยหมู่เจ้าเบิ่ง นี่เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่ง ห้อยบาทาเพิ่น นี่เหยียบพยางนี่เหยียบผ้าถุงดำนี่พอถุงดำคลุม เหยียบถุงดำรู้เข้ามาเป็นบวกเลยก็ยังวะก็เลยได้เก็บพี่น้องเลยต้องเก็บ เนี่ยใกล้เพิ่นบ่ งึดหลาย อยู่เรือนก็ได้เก็บเห็ดปวกบาดนี้ โอ้ยพี่น้องแต่สะอ่อนคือหยัง อั่นเพิ่นบอกว่าเอา เอาไอ้ เอ็มร้อย เอ็มร้อยผสม น้ำ จักเล็กน้อยว่าซั้นว่า หดแล้วเพิ่นสิดอกใหญ่ใหญ่อีหลีพี่น้องเบิ่งแหน่พู้น อวบพู้นน่ะ เทิงใหญ่เทิงอวบเทิงใหญ่เทิงยาวก็ยังว่าก็ยังว่า แม่นความเขาเจ้าอีหลีเดะ คันบ่มีศัตรูนั่นก็ว่าสิอั่น ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จั่งเก็บอยู่ อันนี้ปล่อยไว้โดนบ่ได้คือสิบ่ได้แกงอะนะก็เลยต้องเก็บพี่น้อง ดื้อคักอีหลีเดะจักลอยมาแต่ตอนใด เด็กน้อยมื้อนี้ โอ๊ย อือ อือ ขายาวแล้วอันนี้ พู้น ปล่อยไว้โดนบ่ได้เดะคันดอกดำก็กินบ่ได้อีกพี่น้อง เอาแขนศอกท้อง รู้ว่าข้อยใส่หยังนี่อุปกรณ์ปลูกเห็ดข้อยใส่หม้อ <laughs> ใส่หม้อใส่หม้อใส่หม้อ แต่สะอ่อนเนาะ อื้อไผสิคิดว่ามื้อหนึ่ง เราสิสามารถปลูกเห็ดปวกได้ พู้น เดี๋ยวค่อยไปล้าง ยุ่มนี่เป็นตาสะอ่อนคัก พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ ให้เพิ่นดอกใหญ่กว่านี้ก็สิแต่สะอ่อนกว่านี้อยู่เดะเนาะ แต่ว่าข้อยมีเหตุจำเป็นจะต้องเก็บ ดื้อก็ยังว่าเด็กน้อยหมู่นี้ ลอยมาเหยียบเห็ดข้อยตั้งแต่ตอนใด พู้นแหม อุ้ยเห็ดตุปุติปิอยู่ จักสิเก็บอันใดก่อนล่ะสะออน อาจสิมีเสียงรถไฟบืนมอจักหน่อยเด้อ เสียงรถไฟบืนมอในที่นี้คือเสียงหยัง พ่อใหญ่อ้วนเลายังนอนหลับอยู่พี่น้อง ยังนอนอยู่ ตื่นขึ้นมาเก็บเห็ดก่อน เสียงรถบืนมอก็คือเสียงกูนั่นล่ะจ้ะ ห่าลางเทื่อก็สิมี มอน้อยมอใหญ่ <laughs> โอ้ มีเสียงแถมอีก <laughs> พ่อใหญ่นี่นอนตด <laughs> โอ้ย ตาสะออนเนาะพี่น้อง คันเด็กน้อยหมู่นี้บ่ดื้อกว่านี้คือสิดอกใหญ่กว่านี้อยู่ ดอกน้อยๆก็ติดขึ้นมานำ อันมื้อนี้สิเก็บบ่น้อ โอ้ย อันนี้ แหมตุปุอยู่พี่น้อง แม่ขาเฮ็ดตุปุอยู่ เทิงอวบเทิงใหญ่เทิงยาว <laughs> ตกลงไปนี่ละดอกนึงโอ้ยเนาะ บ่อยากไปซูนเพิ่นเลย โอ้ แต่สะอ่อนอีหลีก็ยังว่า เก็บแล้วแล้วก็รดน้ำ ให้เพิ่นเกิดต่อไป อันผู้นี้บ่ทันได้เก็บดอกเพราะว่าเพิ่นดอกน้อยอยู่ เอ้า ดอกนี้คือปีนงงงจั่งซี้เอาออกก็ได้ ปีนเพาแล้ว เอาออกเลย น้ำผสมเอ็มร้อย เอ็มร้อยเล็กน้อย ดอกมันสิอวบสิใหญ่ว่าซั้นว่า มันก็อวบมันก็ใหญ่อีหลี รดน้ำแล้วก็คลุมผ้าไว้ซั้นแหล้ว มื้อรืนก็จั่งมาเก็บใหม่ ถ้าลูกข้อยบ่ดื้อก่อน ดื้อคักเดะ โอ๊ย อย่ามากวนอย่ามากวน ขาเห็ดนี่สิเก็บไว้ สิเก็บไว้ เอาไป เอาไปหว่าน เอาไปโยนโยนไว้ ห่าเทื่อเพิ่นเกิด ห่าเทื่อเพิ่นเกิดเป็นเห็ดปวกธรรมชาติ เนาะ เจ้าว่าบ่ ข้อยก็บ่รู้คือกันนะ ความคิดข้อยก็เดาเอา ดอกตะปุติปิ สิลองเอาไปหว่าน บัดนี้ก็สิไปล้าง บัดนี้ก็สิไปล้างไว้ ล้างไว้ก็สิไปแกง แกงใส่น้ำใบยะนางเนาะ ใส่ผักนางตู่ ฮ้วย ด้ามมีดนี่ก็ป่องแป่งป่องแป่งอยู่เว้ย แต่กี้เห็ดปวกนี่เนาะ โอ้ย ต้องท่าเวลาฝนตกเดะ ฝนตกแล้วแล้วก็บ่แม่นว่าสิได้กินโลด ถ้าเกิดก็จั่งได้เก็บกิน ซุมื้อนี้บ่ต้องรอธรรมชาติเลย เห็ดระโงก เห็ดตับเต่า เขาเจ้ามีหัวเชื้อขาย มีคุอย่างซุแนวโลด อยากกินเห็ดอิหยัง ไปซื้อหัวเชื้อมา แล้วก็มาปลูก ผู้ใดมีโรงเพาะก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดขาย บ่ได้เฮ็ดกินก็มีโรงเพาะก็ใส่โรงเพาะ เกิดแล้วก็เก็บขาย เสียงรถบืนมอ เสียงรถบืนมอกึกกึกกึกอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย สงสัยใช้เกียร์ต่ำ บืนมอ บืนหลายจนตดแตก <laughs> งึดหลาย หมู่เจ้าได้ยินบ่บุว่าหั้น สงสัยบ่เข้ากล้องแล้ววะเนาะ โอ้ย เดี๋ยวขูดขี้เลื่อยออกก่อนพี่น้อง ขี้เลื่อยเสียดายคันสิตัดทิ้งก็ขูดออกได้จั่งไปล้าง ด้ามมีด ด้ามมีดขูด ขูดกะละมังป้องแป้งป้องแป้งอยู่ ข้อยก็ได้ เดี๋ยวสิเอาไปล้าง โอ้ยฝนตกอีกแล้วเมื่อคืนนี่ฝนตกซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำโอ้โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ อือเงือดไหล เสียอีหยังเสียวเสื้อเห็ดมาเทพี่น้องเสื้อเห็ดที่ตัดออกจากอันนั้นว่างหันล่ะ สาดเข้าไปแถวนี้ เสื้อเห็ดพะนะขาเห็ด สาดทิ้งไว้แถวๆนี้ล่ะห่าเทื่อเพิ่น ห่าเทื่อเพิ่นอยากเกิดเป็นเห็ดปวกธรรมชาติ ถ้าเบิ่งปีหน้าปีหน้าปีฮื้อ <laughs> จังมาเบิ่งกันใหม่ ไปแล้วบัดนี้หนีหนีจากดอกไปล้างเห็ดก่อนมาเก็บเห็ดสู่เบิ่งเว้านั่นเว้านี่ เออ สิไปล้างเห็ดแล้วแล้วนี่ล่ะจ้าได้จักแกงนี่ล่ะ มันก็มีอยู่ดอกอีกหมู่หนึ่งเพราะว่ามันออกบ่เสมอกันพี่น้องหมู่หนึ่งข่อย มันน้อยพอกระเทินบ่ทันพอแกงข่อยเอาไปลวกใส่ตู้เย็นไว้ข้อยก็สิเอาหมู่นั้นมาแกงใส่หมู่นี้นำ ก็สิได้อยู่ดอกหม้อน้อยหนึ่งอืม ไปละจ้าอยู่ดีมีแรงอยู่แดงมีฮีปลอดโรคปลอดภัย ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนหลายๆเด้อ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่พี่น้องอืมเป็นกำลังใจให้ในช่องน้อยๆอ้อเจาะแอะแจ๊ บ๊ายบาย